ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ เอ็ม ไอ ที Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วง เอ่อ มินมีคุกกี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงใหม่ที่เราตั้งเองเนาะ เราก็จะมาแบบเหมือนรีวิวหนังสือการ์ตูนนะคะ ชื่อ เรื่อง ชื่อชื่อว่าโปเม่ คอส สารพัดเมนูสุดลับจอมเวทนะคะ ก็ ตอน ตอนแอปเปิลเสริมพลังไฟเบอร์ ก็ซึ่ง มินมีคุกกิ้ง ช่วงนี้ก็ เราแค่จะมารีวิวเมนูเมนูนึงที่แบบชอบมากเลยค่ะ เมนูนี้ วางลงตัก อ้าว เห็นนี่ซะด้วย นี่ค่ะ ช็อกโกแลตดิบแอปเปิลน่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราก็จะทำนะคะ วิธีทำให้ดูวิธีทำ
แกมมาก่อน
และกลับมาชมเกมและกอดกันต่อนะครับ คุณเจนนิเฟอร์ คุณตัดสินใจหรือยังครับ จะฟอกเย็นกับคนไหนในสามหนุ่มสามมุมนี้ จะเลือกบ๊อบ เควิน หรือว่าจะเลือกจวด
โยจัวโอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอะน่ารักกันหมดเลยค่ะเออฉันว่าฉันคงจะเลือก
อ่านให้ออกนะคะ อาจจะเบลอๆแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะทำยังไง
คุณกำลังรับชมสถานีโทรทัศน์ยอดเครือข่ายวายร้ายหากคุณบอกใคร
จดไว้เลยนะคะสต็อกรถจดไว้นะคะ
เราจะตามล่าคุณ สปอนเซอร์หนุ่มๆวายร้ายและรวมพลเหล่ามิจฉาชีพ
วิธีที่สี่นี่ ทำง่ายมากเลย แค่สามวิธี
มานานถึง แปดสิบเก้า
เฮ้ยสี่สี่
กลุ่มวายร้าย
สี่วิธีนะคะ
การพิเศษจากเหล่าคนโชว์ชื่อดังสร้าง
วิธีที่หนึ่ง
connection ในเครือข่ายโลกใต้ดิน
นะคะ วิธีที่หนึ่งอะไรเนี่ย
การปรากฏตัวครั้งแรกของ Scarlet Overkill ร้ายกาจ
ว้าวจริง
มิจฉาชีพหัวใส
เฮ้ยผู้หญิงต้องหยิกต้องช็อปนะ
น้อยโลดหนุ่มๆ
ค่ะ ก็นี่นะคะ
ขาใหญ่คนใหม่มาแล้ว
วิธีที่หนึ่งก็จะให้ดู
นั้นคือผู้
เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังทีหลังนะคะ
อาชญากรรมไม่ได้สวยงาม
แต่สวยแซ่บเวอร์
ห้ามพลาดการรวมวายร้ายสุดสัปดาห์นี้ ที่นี่ที่เดียวที่ ห้าสี่ห้า ถนนโอเรน
เราก็จะอ่านให้ฟังนะคะ วิธีที่หนึ่ง หั่นแอปเปิลเป็นซีกๆนำไปแช่น้ำเปล่าผสมน้ำมะนาวเพื่อ ไม่ให้เนื้อแอปเปิลดำนะคะ วิธีที่สอง นำช็อกนำช็อกโกแลต ไปอบหรือละลายในน้ำร้อนให้ช็อกโกแลตละลาย แต่มีข้อระวังก็คือระวังอย่าให้มีน้ำเข้าไปปนนะคะ ก็คือเหมือนกับวางช็อกโกแลตไว้ข้างบนวางน้ำไว้ข้างล่างนะคะนำวิธีที่สาม นำแอปเปิลไปซับน้ำจากนั้นนำมาชุบช็อกโกแลตที่วะที่ได้ วิธีที่สี่นี่จุใจมากเลยค่ะโรยมะพร้าวอบแห้งหรือน้ำตาลสีสีหรือคาราเมลพักทิ้งไว้หรือแช่ในตู้เย็นนะคะ ก็จบแล้วง่ายมาก นี่คือส่วนผสมค่ะ ถ้าเกิดมองไม่ชัดจะอ่านให้ดูอีกรอบนะคะ หนึ่ง แอปเปิลเขียวขนาดกลางหนึ่งลูก แต่แอปเปิลเขียวขนาดกลางก็พอละ ช็อกโกแลตแท่งหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นช็อกโกแลต นมอะไรพวกนี้นะคะ คาราเมลหรือไม่ใช้ก็ได้ น้ำมะนาว แต่เราไม่มีน้ำมะนาวเราเลยใช้เกลือผสมน้ำแทนนะคะ หรือน้ำเกลือนั่นเอง ไม่ใส่ลูกชิ้นเราก็ไม่มีเราใช้เป็นแบบ อะไรอะไม้ไม้จิ้มฟัน มะพร้าวอบแห้งน้ำตาลสีสีสำหรับชุบ เราไม่มีก็เลยไม่ใช่ยี่ปะเปล่าอร่อยมากนะจริงนะ ก็แค่นี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้ออ่านกันนะคะ บาย